สวัสดีครับ วันนี้ผมเกน Zen Kaewsalee ครับ วันนี้ผมจะมา สอนคุณ การ ตีกอล์ฟ ครับ คือสอน คุณการยกไม้ขึ้นให้ถูกแล้วก็ ลนห้ามผิด action ห้ามผิด you know โอเค step แรก ยืนเห็นไหมพอผมยืน เพื่อนนะผมเปลี่ยนไม้ก่อน พอผมยืน เข้าอันนี้ไม่ได้ครับเพราะว่า เห็นไหมมันจะ ตีตัวนี้ นี่ไม่ตีอะไรเลย คือ พอขึ้นอ่ะ แล้วก็ ลนตัวเนี้ยครับ ห้ามขึ้นแบบนี้ครับ ลนขึ้นแบบนี้ ลนครับ แล้วก็ จบไม่ได้ทำแบบนี้ครับ ไม่ได้ทำแบบนี้ครับ แต่เป็น จบ ตัวเนี้ยครับเห็นไหม มันต้นเท่าแขนผมครับ แล้วผมก็ จะ มา ไม่ต้องใช้แล้วครับวันนี้ เห็นไหมครับ ผม ถ้าเกิดผมเล่นต้นไม้แบบเนี้ยครับ ผมต้นเอามา ไม้ผมอะครับ ไว้ตรงนี้เห็นไหม แล้วผมก็จะ ลากตามที่ไม้นี้ลากครับ แล้วพอตีไปอ่ะมันก็จะไปที่เลนเลยครับ ไม่ไกลเพราะว่าเพื่อนเราใช้ทีบ็อกซ์ ครับผม เห็นไหมครับ ผมทำแบบนี้ได้ครับ ผมเอาไม้ไว้ตรงนี้แล้วผมก็เอาไม้ไว้ตรงนี้ ผม ก็ ลากตามมัน แล้วก็ขึ้น แล้วก็ลนลากตามมันแล้วมันก็ เนี่ยครับ แบบนี้ครับ นี่ครับบ๊ายบาย
เพิ่ง3 นาทีบ่ายได้ไง 15 นาทีสิ
มาเส้นสอนครบ
วันนี้ไม่ใช่มันสั้น
แล้วครับ มาเส้นสอนครบแล้ว
เอาอีก5 นาที เหวี่ยงให้เขาดู15 ครั้ง
ไม่เอา
ตั้ง setup แล้วเหวี่ยง 15 ครั้ง
โอ้ย
แล้วก็สวัสดีครับ
เอ้าสวัสดีรอบเหรอ
ไม่หรอกก็นี่แหละต่อเนื่องยังไม่จบยังไม่จบคลิปเลย
ไม่ก็ได้
เอา setup ดีๆตั้ง setup ยังไง location ให้มันดี
จะ ปั๊ม
โอเค เริ่ม
ไว้ก็ได้ยัง
ระยะเท่าไหร่ระยะเท่าไหร่150หลา 150หลาตั้ง setup ดีๆ บอกเขาด้วยระยะใช้อะไร ใช้ driver ใช้เหล็กหรือว่าใช้ Tablet
Driver ครับเดี๋ยวหาทั่ว driver
โอเค ใช้ driver ระยะ150หลา
ใช่ครับ
ตั้งที่
อัน driver ครับ
ใช้เหล็ก TaylorMade
เขาอ่อนเดี๋ยวก็
เราซ้อมสองครั้ง โอเคตั้ง setup อ้าว setup
เพิ่มกูตรงนี้ เท เบื่อ แรง แรง เพิ่ม แรง บ๊ายบายครับผม Zen Kaewsalee ครับ
เจอกันคลิปหน้านะครับ
ฮะ
เจอกันคลิปหน้านะครับ
เจอกันคลิปหน้านะครับ